สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณยูโทไพค์นะยูโทไพค์เป็นโปรตอสสีแดงอยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับไม่ทราบชื่อนะฮะ แต่ว่าผมจะเรียกเขาว่าผู้เล่นบาร์โค้ดแล้วกันนะฮะ Barcode Player นะฮะ เล่นเป็น Terran สีน้ำเงินอยู่ที่ฝั่งขวาล่างนะครับผม ซึ่งเล่นอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า King's Cove แอล อี นะฮะ เป็น map ไวเป็น map ที่อ่าอยู่ในเอ่อ Ladder Map ซีซั่นปัจจุบันนี้นะฮะอืมซีซั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาพร้อมกับ patch ใหม่เลยนะฮะอ่าหรือว่าอาจจะมีอยู่แล้วแล้วอ่ากลับเข้ามานี่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ King Cove แอล อี นี่มันก็เอาจริงๆชื่อมันก็ดูคุ้นๆอยู่นะอ่ะยังไงก็ตามนะครับเราก็มาดูกันนะฮะในแมตช์นี้นะฮะเป็นผู้เล่น Diamond League เจอกับ Diamond ด้วยกันนะฮะอ่าศึกเพชรตัดเพชรนะฮะอ่ามาดูกันนะครับโอ้มีบ่อน้ำเอ้ยสีน้ำมันเป็นสีมันมีเหรอเอ้ยอ้าวเออมีคนละสีเว้ยนึกว่าจะเป็นสีเดียวกันทั้ง map อ่าช่างมันนะฮะที่แน่ๆนะครับตอนนี้ฝั่งสีแดงส่ง probe ออกมา scout นะฮะส่วนฝั่งบาร์โค้ดสีน้ำเงินนี่ก็ลง barrack ช้าไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าเอาทรัพยากรไปลง ซี ซี ก่อนนะฮะก็คือ Command Center นะครับเตรียมขยาย base สองก่อนนะจังหวะนี้นะครับตรงนี้ probe ไหลขึ้นมาโดนจิ้มอ่ะ scout เจอแค่นี้ก็เพียงพอนะฮะคุณยูโทไพดึงคนงานออกเลยนะครับอ่าตรงนี้ base สองก็กำลังจะมานะฮะแล้วยังไงเราก็มาดูกันนะครับตอนนี้ gateway มาแล้ว Cyber Core เห็นไหมตรงนี้วางไม่ได้ใช่ไหมฮะติดหินอ่า Cybernetics Core กำลังมานะตรงนี้ความโอ้โหฝั่งสีน้ำเงินสาม rax อีกแล้วโอ้โหคลิปก่อนหน้านี้นี่ก็เป็นสาม rax เหมือนกันนะอ่าปิดเกมได้เร็วนะฮะแท็กติกนี้วางอัดหน้าบ้านงี้เลยนะฮะป้องกันไม่ให้ตัว probe ไหลเข้ามา scout ได้นะฮะอ่าตรงนี้ ซี ซี เสร็จเรียบร้อยนะครับจับแปลงร่างก่อนไหมไม่ทราบนะแต่ว่าหลังนี้เนี่ยกำลังแปลงร่างเป็น Orbital Command อยู่นะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านนะฮะอย่างดังเลยถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยนะฮะตอนนี้ Marine ออกมาแล้วนะครับยิง probe เข้าไปไม่แตกนะฮะ probe หนีก่อนนะครับจังหวะนี้ฝั่งสีแดงว่ายังไงฮะ Robotic Facility โอ้โหเอาตรงนี้เลยนะฮะมี Shield Battery ตามมาด้วยนะครับส่วนตรงนี้ base สองมาแล้วเรียบร้อยนะฮะอ่า next Nexus ใช้ Chrono Boost กับตัวเองนะฮะเร่งการผลิต probe นะครับอ่า Cybernetics Core เพิ่งจะกด Research ได้นะ Research Warp Gate นะครับถือว่ามาค่อนข้างช้านะฮะเอาจริงๆอ่าแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับอุ้ยแต่ว่าสร้าง gateway ไว้ตรงนี้นี่คือเตรียม เตรียมไว้สำหรับการเล่นเป็น เอ่อ Warp Gate โดยเฉพาะเลยนะ เพราะถ้าคุณสร้าง unit ออกมานี่ <laughs> unit มันน่าจะเข้าไปติดปะ แถวนี้ปะ หรือไม่อาจจะมาติดอยู่รูนี้ก็ได้นะ อ่ะ ที่แน่ๆนะครับ เปิดเป็น sentry นะ ตรงนี้ Robo มาแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงนะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไงเอ่ย Marine Marauder มาอีกแล้วนะฮะ tactic นี้เป็น tactic ที่ค่อนข้างอันตรายนะฮะ ดังที่เราจะได้เห็นในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ อ่า ใครอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผม อ่า base สองมาแล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะจุดนี้นะฮะ อ่า แล้วก็ฝั่งสีน้ำเงินคุณอะไรก็ไม่รู้นะ คุณบาร์โค้ดนะฮะ เรียก เรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ ส่งกองทัพ ส่งกองทัพออกมาแล้วนะครับผม จังหวะนี้ฝั่งสีแดง มีอะไรกันบ้าน โอ้ มี Immortal กับ Sentry นะฮะ อืม Immortal นี่ ใน patch นี้นะฮะ patch ล่าสุดเลยนะครับ ห้าจุดศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะ ถูกปรับให้ยิงช้าลงนะ โอเค กำลังจะออกมาอีกตัว โอ้โห แต่ว่าฝั่งสีแดงไม่มี unit gateway ไว้กันบ้านเลยนะครับ นอกจาก Sentry นะฮะ Sentry มัน มันโจมตีได้ก็จริงนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็น unit support นะ อ่า นี่ shield battery อีกที่หนึ่งกำลังมานะครับ แล้ววางไว้ตรงนี้ด้วยนะ ขวางทางขึ้นด้วย อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับ กำลังมานะฮะ ตอนนี้ Research Stim Pack นะครับ ครึ่งหลอดแล้วนะฮะ อื้อหือ Immortal เข้ามาเจออย่างนี้ยังไงครับ วาง force field กันไว้ อื้อหือ พยายามจะดึง Immortal หนีนะครับ อื้อหือ Marine แตกเรียบร้อยครับ อ่ะ ถือว่ากันบ้านไม่ได้อยู่นะฮะ โดน force field สกัดไว้นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินต้องดึงหนีนะฮะ อยู่ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ยังไงครับ เล่น Sentry อีกแล้วเหรอครับ โอ้โห มี Zealot ตามมาด้วย จริงๆจังหวะนี้นี่น่าจะ เล่น เอ่อ Stalker ด้วยนะ เดี๋ยว shield battery เยอะเกินไปแล้วครับผม สี่ที่แล้วนะฮะ สี่อันเลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จริงๆแค่สองก็พอ แล้วก็เอาทรัพยากรไปลงกับอย่างอื่นก็ได้นะ อุ้ย แต่จะว่าไปแล้วฝั่งสีแดงนี่ทำไม แร่เขาเยอะจัง Robotics Bay ว้าว จะเล่นอาวุธหนักเลยนะฮะ ฝั่งสีแดงคุณยูโทไพจังหวะนี้ ยังไงฮะ Immortal ออกมาอีกตัวหนึ่ง นะครับผม ตอนนี้เอาเดินติดกันอีกนะฮะ Body Block โอ้โห เล่นแปลกๆนะฮะ นี่คุณเป็น Diamond จริงไหมครับเนี่ย อ่ะ ส่วนฝั่งสีแดงนะครับ เอ้ย ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ ลงบังเกอร์กัน base สองไว้นะครับ ตรงนี้มี Factory มี Starport มาแล้วนะครับ Starport ต่อกับตัว เอ่อ Reactor ด้วยนะฮะ เตรียมสร้าง Medivac แต่ไม่ได้กด Medivac นะ กดเป็น Liberator นะครับ ว้าว ตรงนี้ลง โอ้โห Ghost Academy โอ้โห เร่ง เร่งขึ้น tier สามอย่างเร็วเลยนะฮะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่ก็มี เอ่อ Robotics Bay แล้วนะ กำลัง research เพิ่มระยะยิงกับตัว Colossus นะฮะ อาวุธหนักเลยนะครับผม แต่ว่า Colossus นี่เป็น unit ที่เอาไว้เคลียร์ฝูงเอ้ย ขออภัยนะ มือปัดไปโดนไมค์อ่ะ เอาไว้เคลียร์ฝูงใหญ่ๆนะฮะ เคลียร์ฝูงใหญ่ซึ่งประกอบไปด้วย unit ประเภท light เป็นหลักนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่เขาเล่น Marauder ด้วยเนี่ย อืม น่า ฝั่งสีแดงน่าจะเล่น Disruptor นะเอาจริงๆนะ ตรงนี้ โอ้โห ลง gateway ปิดบ้านไว้เลยครับ อ๋อ มีรูตรงนี้อยู่นะ โอเค Zealot แล้วยังไงครับ ตรงนี้ลง base สามต่อเลยนะครับ ฝั่งสีแดง เกมนี้ดูทรงแล้วน่าจะยาวนานนะฮะ ยังไม่บุกไม่อะไรกันเลย ไม่มี harassment นะฮะ อ่า แต่ว่าอีกเดี๋ยวก็จะมีแล้วครับ เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่เขาสร้าง Liberator มาแล้วนะฮะ Liberator จริงๆเนี่ยเป็น unit ที่เอาไว้ทำ zone control นะฮะ แต่ว่าผู้เล่นนี่ เข้าไปทำ harassment <laughs> กันส่วนใหญ่นะฮะ อืม เอ้ย ตรงนี้อะไรเนี่ย อุ้ย ซากโครงกระดูก โอ้โห มีเศษเหรียญเศษทองด้วย อ่า แล้วตรงนี้ เอ๊ะ อะไร อ๋อ ส่งทหารมา scout นะ ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห แล้วไหลมาเป็นสายอย่างนี้นี่ เสียเปรียบนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ควรนะฮะ ควรที่จะให้มันอยู่ เออ เป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้เลยครับ แล้วค่อยเดินเข้าไปทีเดียว เอา เอา แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย Marauder ส่งขึ้นมาบนนี้ก่อนนะฮะ แต่มองไม่เห็นนะ ใช่ไหม ใช่นะฮะ ตรงนี้ Probe โดน harass อยู่นะครับ อาจต้องดึงหนีนะฮะ จังหวะนี้ และในขณะเดียวกันตรงนี้ก็ใส่กันนะครับ มีการสแกนดูนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน อุ้ย Ghost ออกมาแล้วนะครับ ยิง อี เอ็ม พี เข้าไปทีเดียวนี่ เรียกว่าเสียหายเลยนะ กองทัพโปรตอสนะครับ ฝั่งสีแดงนะ แต่ก็หนีขึ้นที่สูง อ่าหลบเลี่ยงได้ทันนะครับ แต่ว่า base นี้นี่ สนุกสนานเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห คุณ warp Stalker ลงมา แล้วตรงนี้มันไม่มี warp conduit ด้วยนะฮะ ใช้เวลา warp นานมากนะครับผม มาอย่างเชื่องช้าเลยนะครับ จังหวะนี้เอามาแล้วนะฮะ ยิงอัดเข้าไปเลยนะครับที่ Liberator นะฮะ แล้วก็บึ้มไปนะครับ ตรงนี้ก็ใส่กันอีกรอบนะ Zealot ยังอยู่นะครับ เลือดเหลือ ยี่สิบหก นะฮะ ส่วนพวกที่เหลือนี่ก็วิ่งกลับบ้านกันนะครับผม อ่า แล้วตรงนี้ Ghost เป็น unit ที่ใน patch ใน patch ล่าสุดนี้โดน nerf ไปนะฮะ คือ supply เพิ่มขึ้นนะครับ จาก สอง หน่วยเป็น สาม หน่วยแล้วนะ อ่า ก็ถือว่าดีนะ เป็นการ nerf ที่โอเคมาก เพราะว่า Ghost นี่รู้สึกว่าเกมที่มันผ่านมาเนี่ยจะ อ่า patch ที่มันผ่านมาเนี่ยจะเป็น unit ที่ โอ พี มากๆเลยนะ อ่า ถือว่าเป็นตัวที่อันตรายนะ อ่า มีทั้ง skill เอ่อ snipe นะฮะ ที่เอาไว้ยิงตัว bio นะครับ ซึ่งทำโบนัส damage ให้กับตัวที่ติด tag Psionic ด้วยนะ แล้วก็มี อี เอ็ม พี อีกนะครับ สลาย Energy นะฮะ ทำลายโล่ Plasma Shield ของ Protoss ไป หนึ่งร้อย หน่วยด้วยนะ เอาจริงๆคือมันเป็น เป็นตัว โอ พี นั่นแหละ อ่า ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ และตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ยาตราทัพแล้วนะฮะ แปลว่าเดินทัพแล้วนะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงนะครับ Forge มาแล้ว Research อัปเกรด เอ่อ เพิ่มเกราะนะฮะ อืม เกราะนะครับ Armor นะฮะ ไม่ใช่โล่นะฮะ ไม่ใช่ ไม่ ทุย ไม่ใช่ Plasma Shield นะ ต้องแยกกันนะครับ ตรงนี้มี Colossus อยู่สองตัวนะครับ ใครสแกนอะไรยังไงแบบไหน สแกนดู อ๋อ ดูนะว่าฝั่งสีแดงเข้ามาขยายฐานหรือเปล่านะฮะ ไม่ขยายนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินกด Stim Pack ไล่ใส่เลยนะครับ ตรงนี้ อุ้ย เอ็ม พี เน้นๆนะฮะ ใส่ Immortal เข้าไปเรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ฝั่งสีแดงต้องถอยนะครับ โอ้โห Marine โดนเผาหมดเลยนะฮะ เหลือ Marauder นะครับ พอยืนสู้กับตัว Colossus ได้อยู่นะฮะ แต่ไม่ไหวนะครับ บึ้มนะครับ หายหมดนะฮะ อุ้ย Ghost ตายด้วยนะ อันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยอ่ะ อื้อหือ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน บินกลับบ้านก่อนนะฮะ จังหวะนี้ ไม่ไหวนะครับ ตรงนี้ ทำการขยายเบสสามเพิ่มเติมนะฮะ Ghost Academy มีนิวเคลียร์ไหม ไม่มีนะ Armory Supply Depot โอ้ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินกำลังขึ้นอัปเกรดบวกสองอยู่นะ ทั้งเกราะทั้ง damage เลยนะครับผม ส่วนฝั่งสีแดงตอนนี้กด Blink มาแล้วนะฮะ โอเค Warp Gate เพิ่มเติม ฮึ Liberator เข้ามา harass อีกแล้วนะฮะ อื้อหือ อย่างสบายจิตสบายใจนะครับ ฝั่งสีแดงต้องดึง probe หนีนะฮะ ตรงนี้สแกนดูนะครับว่าเจออะไรบ้าง ไม่เจออะไรเลยนะ ฝั่งสีน้ำเงิน อ่า แล้วตรงนี้ Immortal เจอแต่ Immortal กับฝูง Stalker นะฮะ <laughs> อ่ะ เพราะว่ากองทัพฝั่งสีแดงเขาไหลมาตรงนี้กันหมดแล้วนะฮะ โอ้ เราออกมาก็เจอนะครับ อ้าว โดนย่างสดไปนะ Marine อื้อหือ ตรงนี้ Liberator กลางโซนเลยนะครับ รอเลยนะ จะเข้ายังไงนะครับ ฝั่งสีแดงเข้าทางนั้นไม่ได้ อ้อมมาทางนี้ ทุย อ้อมมาทางนี้แทนนะฮะ อุ้ย Sensor Tower เกือบจะเสร็จอยู่แล้วนะ แล้วตรงนี้ Liberator กลางเสร็จปุ๊บยังไม่ได้ยิงเลยนะฮะ แตกไปแล้วนะครับ เข้ามาที่ base สามนะ ฝั่งคุณยูโทไพค์ มายิง Orbital Command ตรงนี้ถึงกับต้องยกหนีเลยนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินดึงทหารลงมาคุ้มกันนะครับ จะได้ไหมล่ะฮะ โอ้โห แต่ว่าก็น่าจะพอได้อยู่นะ ไม่ได้ครับ จังหวะนี้ <laughs> อ่ะ ถอยนี้นะ อ๋อ Liberator มากลางนะฮะ โอเค เข้ายากนะครับ จังหวะนี้ Stalker เข้าไปยิงก็ไม่ได้ด้วยนะ ถ้าจะยิงก็ต้องอ้อมมาฝั่งนี้นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะวิ่งเข้าไปที่วง อ่า โจมตีของ Liberator อยู่ดีนะ อันตรายอยู่นะฮะ อ่า แล้วก็มีลำนี้มาอีกนะฮะ ฝั่งสีแดงเห็นไหมเอ่ยกลางปุ๊บยิงอัดเข้าไปนะครับ Stalker วิ่งเข้ามายิงเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ แตกนะฮะ จังหวะนี้เข้าปะทะไหมครับ โดน อี เอ็ม พี ไปอีกนะฮะ ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ อี เอ็ม พี โอเค ผมดูผิดนะ ที่แน่ๆนะครับ ฝั่งสีแดงนี่ต้องรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ไปไหนไม่ได้นะครับ อ้าว แล้ว Liberator มาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเค โดนสกัดไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ จังหวะนี้ อ่า ฝั่งสีแดง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ base แล้วนะครับ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินจะเอา base สามมาลงนะฮะ ยังลงไม่ได้นะครับ เจอ Stalker ดักไว้อยู่นะฮะ ตรงนี้ไหลเข้ามายิง อื้อหือ ปะทะเลยไหมครับ โอ้โห คุณจะเข้าเลยครับ ถ้าเข้าไปตอนตอนนี้นี่เสียหายหนักนะ เพราะฝั่งสีน้ำเงินนี่มีแต่ Marauder ล้วนๆเลยนะฮะ unit ที่เอาไว้เคาน์เตอร์ เอ่อ Stalker ได้ดีมากๆเลยนะฮะ Stalker Immortal พวกนี้นะฮะ อือหือ แล้วบินมาเป็นฝูงเลยนะ อ่ะ มี Observer กลางเลยนะ ใช้ ใช้ skill ผมลืม Surveillance Mode ปะ ถ้า ถ้าจำชื่อมันไม่ผิด เป็นโหมดที่ทำให้มองเห็นได้ไกลขึ้นนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็พยายามใช้ Liberator ดันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ อ่า แต่ตอนนี้ปะทะกันแล้วนะครับ อย่างดุเดือดเลยนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Marauder เป็นฝูงเข้ามานะครับ ฝั่งสีแดงเนี่ยแพ้ทางแบบสุดๆเลยนะฮะ ไม่แก้ทางด้วยนะครับ จังหวะนี้เนี่ย Zealot ต้องเข้าแล้วนะฮะ จริงๆอ่ะ แล้วก็ยังจะผลิต Colossus ออกมาอีกนะฮะ ไม่ไหวนะครับ แล้วก็ตุ้มไปแล้วนะ อื้อหือ เรียบร้อยครับ จังหวะเดียวกันนี้ ฝั่งสีน้ำเงินก็ส่งกองทัพเข้าไป harass ที่ base สี่นะฮะ มีการดึง probe เข้ามาช็อตด้วยนะครับ อื้อหือ แตกไปสิฮะลักษณะนี้ Stalker blink หนีนะครับ base สี่บึ้มไปแล้วนะครับผมต่อหน้าต่อตา Stalker ว่ายังไงครับ อ่า พอได้อยู่นะฮะ จำนวนเยอะกว่านะครับ อาศัยจำนวนนะฮะ อ่า ส่วนฝั่งสีน้ำเงิน ณ จุดนี้ในเวลาเดียวกันนี้ ก็เดินทัพอีกรอบหนึ่งนะ ส่วนฝั่งสีแดงก็ส่ง Stalker เข้ามา scout ณ จุดนี้นะฮะ อ่า ยังไม่เคลื่อนทัพนะฮะ ตรงนี้ อ๋อ ต้องมาสนใจตรงนี้ก่อนนะฮะ โอ้โห มีการสร้างป้อมกันไว้แล้วด้วยนะฮะ โอเค ดีงามมากเลยครับผม แล้วยังไงครับ ตอนนี้ฝั่งสีแดงกำลังจะขึ้น damage บวกสองนะ damage ภาคพื้นดินนะครับ Stargate มาแล้วนะฮะ แล้วยังไงครับ <laughs> มี unit ภาคอากาศไหม ไม่มีเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเขาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ โอ้โห เลือดเหลืออยู่แค่นี้ Medivac จะ heal ทันไหมครับเนี่ย จังหวะนี้ อื้อหือ ฝั่งสีแดงยังไงครับเนี่ย warp อะไรคุณ warp Stalker ลงมา โอ้โห unit แพ้ทางด้วยนะ แพ้จำนวนด้วยนะครับ อื้อหือ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือเข้าตีสองทางนะฮะ สีแดงเขาจะกันบ้านยังไงครับ อ่า แล้วตรงนี้ก็เข้ามาที่ base สี่อีกรอบนะฮะ โอเค <coughs> ฝั่งสีแดงลงมา พอกันบ้านได้ไหม สีน้ำเงินอ้อมมาตรงนี้นะฮะ โอเค กันได้อยู่ครับ สีน้ำเงินประสบความล้มเหลวในการทำลาย base นี้นะฮะ Nexus สร้างเสร็จปั๊บนะครับผมเรียบร้อย อื้อหือ แต่ไฟช็อตนะฮะ อ่า และในขณะเดียวกันนี้ ฝั่งสีน้ำเงินเขาก็ส่งกองทัพเข้ามาที่ base สองเลยนะ กองทัพเมื่อกี้นี่แค่เบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็ปั่นป่วนนิดหน่อยนะ แต่ว่านี่ทัพหลักเลยนะครับ โอ้โห แต่ว่ากด Stim Pack แบบ อืม ไม่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ้นเปลืองอะ <laughs> เนี่ย แล้วก็เรียบร้อยครับ ต้องหนีนะ แตกยกลำนะครับเมื่อกี้ เอ๊ะ มีทหารหรือเปล่า ไม่แน่ใจ รู้แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินถอยอีกรอบหนึ่งนะฮะ อยู่ไหน ยานขนส่งอยู่นี่นะครับ บนยานนี้ก็จะมี Marauder สาม กับ Marine สองนะฮะ อ่า ตรงนี้ base สามต่อเลยนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ อย่างสบายใจ ตรงนี้ base สี่สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นการลงป้อมด้วยนะ Photon Cannon อ่าป้องกันแนวแร่ไว้นะครับ อ่าไม่อยากสร้างป้อมในแนวแร่นะเพราะมันเกะกะขวางทางตัวเก็บแร่นะสร้างติดขอบ map อย่างนี้เลยนะครับ อ่าจะได้ยิงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ยิงถึงแน่ๆนะฮะประมาณนี้ อ่าและในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินก็เข้ามาอีกรอบนะครับเล่น bio เน้นๆเลยนะ อ่าอัปเกรดบวกสามกำลังตามมานะครับ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงลง base สองต่อนะสีแดงอยู่ไหนกองทัพสีแดงอยู่นี่นะครับ อืม Stalker Sentry แล้วก็ Colossus แพ้ทางกองทัพฝั่งสีน้ำเงินแบบสุดๆเลยนะ นี่ไงขึ้นมาปั๊บนะครับต้องอาศัยจำนวนแล้วก็การไมโครนะเนี่ย แล้วฝั่งสีน้ำเงินเขามี Marauder มาเติมอีกแล้วนะ อือหือ ต่างฝ่ายต่างโจมตีกัน <coughs> นะฮะ base trade นะครับดูทรงแล้วไม่มีอะไรมากันบ้านนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแข่งกันนะครับใคร ใครจะแตกก่อนก็ นั่นแหละฮะ <laughs> มาดูกันนะครับ จังหวะนี้ไหลเข้ามาตรงนี้อย่างนี้ปั๊บฝั่งสีน้ำเงินผลิตกองทัพอยู่นะฮะ ได้อยู่นะครับตรงนี้อือหือ Colossus ยิงอย่างไกลเลยนะครับและจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ ไม่ถอยนะครับ อ่าไม่ถอยแต่ไถเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้ไหลเข้ามาที่แนวแร่นะครับยิง Nexus ก่อนเลยนะครับอ่าป้องกันไม่ให้ฝั่งสีแดง recall กองทัพกลับมาได้นะครับ อ่า แต่ว่าตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหกองทัพป้องกันดินแดนอย่างใหญ่เลยนะครับมี Liberator มาอีกแล้วครับยิง อี เอ็ม พี เข้าไปอีกโอ้โหสไลด์โล่นะฮะ ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ฝั่งสีแดงต้องถอยก่อนฮะ คราวนี้ damage เข้าเลือดเต็มๆนะครับอันตรายนะฮะ อือหือ อ่ะส่วนตรงนี้ กองทัพนี้ก็ไล่ไถอย่างสบายใจนะครับโอ้โหยิง Cybernetic Core นี่คือจบเลยครับเรียบร้อยครับ จี จี นะฝั่งสีแดง อือหือ อย่าลืมนะว่า ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาเล่นเป็น Terran นะเขามี unit Ghost นะครับที่เอาไว้ยิง อี เอ็ม พี นะซึ่งเป็น skill ที่ค่อนข้าง อันตรายนะฮะสำหรับการ อ่าเล่นสู้กับ Protoss นะสำหรับ Protoss นะครับอันตรายมากนะฮะสลายโล่เลยนะครับผมเรียกได้ว่าพลังชีวิตส่วนใหญ่นี่แทบจะหายไปสิ้นเลยนะฮะ หายไปหมดสิ้นเลยนะอ่ะสรุปนะครับชัยชนะได้ตกเป็นของผู้เล่นบาร์โค้ดฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ